จะชนกระจกนะครับ
เอ้ยดูดิเขาชอบอ่ะ โอ้เท่ไหม
นั่งตรงๆลูก
แม่อย่างนี้
เอ้ยเอ้ยโจเอียงเอียงเอ้ยนั่งตรงๆนั่งตรงๆ โจโจโจชนชนชน อุ้ยเสียวอ่ะ ยูโชจับสองมือสิลูก พ่อพ่อพ่อลูกเอียง มีกดไซเรนด้วย เย้ มาแล้วเหรอคะ เอ๊ะ อ่ะ หันไปต่อราคาพี่เหรอไอ้ยายยายยายยา
พันแปด